พลังจิตใต้สำนึก Power of your subconscious mind พลังจิตใต้สำนึกนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินและเคยเรียนรู้ และหลายคนจะยังไม่ทราบว่าพลังจิตใต้สำนึกนั้นคือพลังที่อยู่ในตัวเราทุกคน คือพลังที่มีคลังสมบัติอย่างมากมายมหาศาล คุณเคยรู้ไหมคะว่าในชีวิตของคนเราล้วนแต่เกิดจากการทำงานของพลังจิตใต้สำนึก พูดแบบนี้แล้วคุณอยากรู้ว่า แล้วคุณล่ะกำลังใช้จิตใต้สำนึกอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะสามารถทำให้ชีวิตของเราหน้าตาชีวิตของเรา พบเจอเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งที่ปรารถนาได้ยังไงกับการทำงานของจิตใต้สำนึก ในวันนี้นะคะ เตือนจะนำเรื่องราวและวิธีการต่างๆ มาทำให้คุณได้รู้จักจิตใต้สำนึกเพิ่มมากขึ้น ในวันนี้คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนทำไมรวยแล้วรวยอีก มีความสำเร็จแล้วสำเร็จอีก มีความเฟื่องฟูแล้วเฟื่องฟูอีก แต่กับบางคนที่ทำลักษณะคล้ายกันทำไมจนทำไมซวยทำไมเจอแต่เรื่องซวยซ้ำซ้อน ในวันนี้นะคะ เตือนจะมาเล่าให้ฟังว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยคือคลังสมบัติที่อยู่ในตัวเรามากมาย เขาจะทำงานดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา และดึงดูดสิ่งที่คุณไม่ปรารถนา ฟังอย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราดึงดูดอะไร การทำงานของมันก็คือว่าจิตใต้สำนึกเขาจะไม่สนใจเหตุผลว่าอะไรถูกอะไรผิด เขาสนใจเพียงแค่ว่าวันนี้คุณคิดถึงสิ่งไหนซ้ำๆ คุณรู้สึกถึงสิ่งไหนซ้ำๆ ภาพไหนที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นในหัวบ่อยๆ คิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆ เขาจะไปดึงดูดเหตุการณ์ เรื่องราว หรือสิ่งต่างๆ ทำให้มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ดังนั้นเมื่อคุณมีหน้าตาชีวิตอยู่ในปัจจุบันทุกวันนี้คือสิ่งที่คุณดึงดูดมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด สิ่งนั้นเกิดขึ้นบ่อยๆ ด้วยอารมณ์ที่เข้มข้น สิ่งนั้นมันจึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณรู้แล้วว่าถ้าคุณปรารถนาสิ่งไหน คุณจงคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ นี่คือวิธีการที่จะทำให้จิตใต้สำนึกเขาทำงาน ในวันนี้ถ้าคุณคิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆ คุณจงเลือกเวลาที่คุณคิดถึง และโปรแกรมสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการลงไป ถ้าจะให้ดีแนะนำก็คือให้คุณทำในช่วงนาทีทองคำก็คือในช่วงก่อนนอน และหลังจากตื่นนอน เพราะเป็นช่วงเวลาที่คลื่นอัลฟาทำงาน และเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ได้ใส่เรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ คำพูดต่างๆ จากสิ่งรอบข้างของคุณเข้าไปในจิตของคุณ เพราะฉะนั้นช่วงก่อนนอนและช่วงเข้านอนเป็นช่วงนาทีทองคำ เพราะฉะนั้นวันนี้จงใช้คำพูดเพื่อดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการ สิ่งที่คุณศรัทธา คำพูดต่างๆ ที่คุณปรารถนาต้องการ การทำงานของจิตใต้สำนึกนั้น คุณรู้แล้วว่าเขาจะเลือกทำตามที่จิตสำนึกเขาเลือกมา คุณรู้แล้วว่าเขาทำงานตามจิตสำนึกเลือก ในวันนี้จิตของคุณที่เป็นสิ่งที่คุณคิด คำพูดของคุณ ความรัก ความเมตตาของคุณ เขาจะผ่านซึมลงไปยังจิตใต้สำนึก ถ้าคุณรู้แล้วคุณจงเลือกที่จะใช้คำพูด สื่อเสพต่างๆ เพื่อที่ทุกอย่างมันจะลงไปยังจิตใต้สำนึก และการทำงานของมันไม่แยกแยะเหตุผล เขาทำเพราะคุณคิดถึงพูดถึงบ่อยๆ จงหลีกเลี่ยงการบ่น การโทษ การกล่าวโทษ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนานั้นไกลห่างออกไป เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดที่ไม่ปรารถนาเกิดขึ้นมาในหัว หรือมีคำพูดหรือมีความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในวันนี้เพียงแค่ให้คุณรู้ว่า เมื่อมันเกิดความคิดต่างๆเกิดขึ้น เพียงแค่คุณ cancel มันอาจจะใช้คำพูด cancel หรือเบี่ยงเบนความสนใจ อาจจะทำงานอดิเรกหรือนั่งสมาธิ เพราะคำพูดสิ่งต่างๆ มันย่อมเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เพราะในหัวของเรานั้นมีความคิดเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นคุณจงเลือกให้คำพูดและความคิดที่มันส่งผลต่อสิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น ที่มันจะไตร่ตรองคำพูดเพื่อที่มันจะได้ลึกลงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ คำพูดของผู้อื่นเขาจะไม่มีผลหรือไม่มีอำนาจใดๆกับคุณเลย วันนี้ถ้าคุณไม่ได้ให้ความหมาย คุณอาจจะเคยได้ยินว่าเขาไม่ได้มีความหมายกับคุณเลยในคำพูด แน่นอนสิ่งนั้นมันถูกต้องแล้ว ถ้าคำพูดของคนอื่น ถ้าคุณเอามาให้พลัง สิ่งนั้นมันจะมีพลัง แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะไม่ให้พลัง ความคิดของคนอื่น คำพูดของคนอื่น จะไม่มีผลต่อคุณเลย คุณจงควบคุมและระวังความคิดของตนเอง สังเกตความคิดของตนเอง เลือกเฉพาะความคิดที่มันส่งเสริมคุณเท่านั้น ควรระวังว่าเวลาที่มีความคิดลบของตัวเองเท่านั้นขึ้นมา ให้คุณจง cancel หรือเมตตาตัวเอง บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ตบไหล่ตัวเองเบาๆ เพราะคำพูดหรือความคิดที่มันจะส่งขึ้นมาในหัวของคุณนั้นมันจะมีขึ้นอยู่ตลอดเวลา จงใช้ความเมตตากับตัวเอง อย่าบ่นกลด่าหรือตำหนิว่าทอตัวเอง ให้ปลอบใจตัวเอง เพราะความคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้เพื่อปกป้องเราไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ไม่ดีหรือคำพูดหรือความคิดที่มันเกิดขึ้นมาในหัวเรา การฝึกสตินั้นสามารถที่จะช่วยได้มากเลยทีเดียว ในการทำงานของจิตใต้สำนึก คุณจงโปรดฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงภายในของตัวเอง แล้วคุณจะฟังได้ก็ต่อเมื่อคุณมีสมาธิมากพอ แนะนำว่าถ้าคุณต้องการใช้พลังจิตใต้สำนึก คุณโปรดจงให้เวลาโดยการนั่งอยู่กับตัวเอง วันละอย่างน้อย 5-10 นาที ฝึกนึกถึงจินตนาการสิ่งที่คุณปรารถนา บั้นปลายชีวิต หรือสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ คุณรู้ไหมคะว่าพลังจิตใต้สำนึกนั้นสามารถที่จะรักษาตัวเองได้ด้วย เวลาที่คุณเป็นบาดแผล แน่นอนว่าหมอเขาจะรักษาคุณในอาการที่รักษาแผลได้ แต่รักษาจากภายในที่คุณสามารถทำได้เองโดยตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยหรือมีไข้หรือมีอะไรอยู่ตอนนี้ ความท้าทายอะไรที่คุณเจออยู่ตอนนี้ คุณจงใช้ความคิดบวกของคุณบำบัดรักษาตัวเอง โดยการจินตนาการถึงสุขภาพที่แข็งแรง สิ่งที่คุณปรารถนา จงอวยพรให้แก่ผู้อื่น ด้วยความรักและความห่วงใยจากใจจริง ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีทั้งภายในและภายนอก มันอวยพรทุกคน นึกถึงคำพูดดีๆให้แก่ตัวเองและผู้อื่น มันคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของเราซาบซึ้งและรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้จงจินตนาการถึงสุขภาพร่างกาย สิ่งที่คุณปรารถนา การกินอยู่ การใช้ชีวิต จงนึกถึงแต่สิ่งที่คุณปรารถนา ในการดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยของจิตใต้สำนึกนั้น สิ่งที่คุณจะต้องรู้ไว้ก็คือ ความมั่งคั่งร่ำรวย คือสิ่งที่คุณจะต้องกล่าวถึงพูดถึงให้บ่อยที่สุด อย่างน้อยคุณควรหาเวลาอย่างน้อยกับตัวเอง 5-10 นาที ให้คุณพูดคำว่ามั่งคั่งร่ำรวย หรือคำที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น เพื่อที่จะฝังลงไปในจิตใต้สำนึก เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณนั้น เขาได้รับรู้รับทราบคำเหล่านี้ ความรู้สึกนี้เป็นประจำบ่อยๆ เพราะคุณรู้แล้วว่าการทำงานของมัน คือการนึกถึงพูดถึงซ้ำๆ คุณจงระวังว่าสิ่งที่คุณได้นึกถึงพูดถึงนั้น มันเป็นความขาดแคลนอยู่หรือเปล่า เช่น ฉันมีเงินไม่พอใช้ ฉันต้องได้จ่ายบิล ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันรู้สึกช็อตเงินจังเลย มีแต่รายจ่าย มีแต่ค่าเสีย มีแต่สิ่งต่างๆ คุณลองสังเกตดูว่าคุณได้พูดหรือใช้คำพูดเหล่านี้ รู้สึกแบบนี้ ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณอยู่เสมออยู่หรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณรู้แล้ว คุณจงเปลี่ยนมัน สาเหตุที่คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ก็เพราะคุณปล่อยให้ตัวเองคิดในสิ่งที่ทำลาย คิดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะด้วยความกังวล สงสัย หรือเผลอทำให้คุณคิดไปในสิ่งที่คุณกังวลไม่ต้องการ หรือคำพูดที่คุณไม่ต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นการกล่าวคำยืนยัน หรือแปลเปลี่ยนถ้อยคำ คุณจงเลือกที่จะคิดและพูดถึงในสิ่งที่ต้องการเท่านั้น และจงอย่าวิจารณ์หรืออิจฉาริษยาคนอื่น สิ่งที่คุณทำได้เมื่อเห็นใครที่ประสบความสำเร็จ มันเป็นวิธีที่ง่ายมากที่คุณจะระนาบความสำเร็จ จงยินดีกับเขา จงอวยพรเขา วิธีที่คุณจะเอาชนะก็คือ จงกล่าวกับตนเองว่ามันน่าทึ่งจังเลย มันยอดเยี่ยมจังเลย ฉันยินดีกับความร่ำรวยรุ่งเรืองของเขา ฉันหวังว่าเขาจะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณจงอวยพรเขาแบบนี้ ตราบเท่าที่จิตใต้สำนึกคุณจะซาบซึ้งได้ จงละความอิจฉาริษยา รู้สึกยินดีอย่างเป็นเนื้อแท้กับคนที่คุณเห็นความสำเร็จของผู้คน หากคุณรู้สึกแท้จริงได้ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณจะได้เงินมา คุณจะได้ความปรารถนาความสำเร็จที่คุณปรารถนา คุณจงหยุดคิดถึงความกังวลการกระทำของผู้อื่น แม้คุณจะรู้ว่าผู้อื่นนั้นได้เงินมาแบบที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตาม มันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะได้รับการตัดสิน ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะไปตัดสินคนอื่น คุณจะบล็อกพลังงานที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาเมื่อคุณไปรู้สึกหรือใช้ถ้อยคำที่ทำให้มีการตัดสินผู้อื่น เพราะฉะนั้นเงินเป็นพลังงาน ในวันนี้การตำหนิติเตียนหรือบ่นด่ากล่าวโทษเป็นสิ่งที่ทำให้เงินกำลังไหลห่างออกไปจากคุณ เพราะฉะนั้นคุณจงรู้ว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยใจของคุณ จงรู้สึกขอบคุณมีความสุข สงบมีความรักเมตตา จินตนาการถึงภาพที่คุณปรารถนาเท่านั้น เช่น จินตนาการว่าเมื่อคุณฟรี เมื่อคุณพักผ่อน คุณปรารถนาจะให้บั้นปลายชีวิตของคุณเป็นแบบไหน มีความมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหน นั่งอยู่กับใคร มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง ลักษณะบ้านของคุณเป็นแบบไหน สุขภาพของคุณดีเพียงใด นั่นคือสิ่งที่คุณสามารถใช้จิตใต้สำนึกดึงดูดความมั่งคั่งได้ ความมั่งคั่งจะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณใช้พลังจากภายใน เริ่มต้นที่ความคิด เริ่มต้นที่คำพูด จงยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ในการใช้พลังจิตใต้สำนึกเพื่อดึงดูดคนที่คุณรัก ชีวิตคู่ ในวันนี้ถ้าคุณยังไม่มีชีวิตคู่สำหรับใครที่ยังโสดหรือยังไม่มีชีวิตคู่ คุณจงเขียนลักษณะคู่ครองของคุณออกมา ว่าคุณปรารถนาลักษณะเด่นชัดของคู่ครองของคุณเป็นแบบไหน คุณเขียนมันออกมา คุณต้องการคนที่มีลักษณะนิสัยดี รักครอบครัว ขยันขันแข็ง มีน้ำใจ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ลักษณะอย่างไรให้คุณเขียนออกมา และคุณจงพูดและรู้สึกถึงบ่อยๆกับลักษณะของคู่ครองที่คุณต้องการ จากนั้นคุณจงปรับตัวเองให้สอดคล้อง หากคุณคู่ควรสิ่งนั้นก็จะคู่ควรกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่คู่ควรสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป ไม่ว่าคุณจะมีคู่ครองแบบไหน คุณจงเลือกด้วยคำพูดและความคิด และพยายามที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับคู่ครองที่คุณปรารถนา จงแผ่เมตตาความรักความสันติสุขความปรารถนาดีออกไปด้วยจิตสำนึกของคุณที่คุณมี แผ่ไปยังคนอื่น เชื่อมั่น เชื่อมั่นเชื่อใจตัวเอง เมื่อคุณหมั่นนึกถึงภาวนาสิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณ เช่นเดียวกับตัวคุณเอง พยายามที่จะอย่าไปเปลี่ยนแปลงคนรักหรือเปลี่ยนแปลงคนที่คุณรัก เพราะนั่นคือการที่จะทำให้เขาไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเขาเอง คุณจงยอมรับนับถืออีกฝ่าย และชื่นชมเพื่อความสัมพันธ์ที่ดียาว คุณรู้ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการทำงานของมัน แต่มนุษย์เราทุกคนล้วนแล้วแต่ไปบล็อกหรือไปปิดกั้นการทำงานของจิตใต้สำนึกด้วยความหวาดกลัว ความกังวล ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เป็นปกติเพราะความปลอดภัยและอยู่รอด ในดึกดำบรรพ์ในสมัยก่อนนั้นเขามีการป้องกันเพื่อที่ทำให้เกิดความกลัวเกิดขึ้น แต่ในปัจจุบันนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะมีอยู่ในป่าหรืออยู่ในเขาเหมือนเช่นก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเราจงใช้ความกลัวนี้ให้เป็นประโยชน์ในการผลักดัน ที่จะทำให้เรานั้นสามารถมี สิ่งที่ประสบความสำเร็จได้ จงอย่าหวาดกลัวกับความสำเร็จ จงพุ่งความสนใจไปที่ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไรอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยสุขภาพ หรือกลัวอุบัติเหตุ กลัวสิ่งต่างๆ การใช้ความคิดคือสิ่งที่อยู่ในตัวของเรา เป็นพระเจ้าที่จะทำให้เรานั้นได้ในสิ่งที่ปรารถนานั้น คุณจงใช้การภาวนาสวดมนต์มีสติ เพื่อที่จะทำให้คุณลดความกลัว เมื่อคุณรู้แล้วว่าความกลัวมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ เพราะมนุษย์มีโครงสร้าง หรือมีแบบที่ทำให้เราเนี้ยปกป้องความกลัว เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง เป็นบรรพบุรุษมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้เราไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว เรารู้แล้วว่าความกลัวมันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องเรา เราแค่ยอมรับและไปต่อโฟกัสในสิ่งที่คุณปรารถนา ฝึกมันสติสวดมนต์ เพื่อระลึกรู้ตัวอยู่บ่อยๆ เพื่อจับคำพูดความคิดของตัวเองให้รู้ทัน จงเปลี่ยนอนาคตของตัวเองด้วยพลังที่ตัวเองมีอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพ คนรักหรือสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา คุณสามารถสร้างเองได้ด้วยพลังความคิด พลังคำพูด และสิ่งที่คุณปรารถนานั้น มันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณอยู่ภายในตัวเรา พลังจิตใต้สำนึกเขาทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงแผ่เมตตา จงส่งคลื่นแห่งความคิดที่มันดีๆออกไป จงให้ความรักความเมตตา สำนึกรู้คุณเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเองรู้สึกริษยา หรือรู้สึกคิดถึงความสำเร็จของผู้อื่น จงเมตตาจงระนาบความสำเร็จนั้นด้วยการอวยพร ให้เขามีความสุขมีความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่จิตใต้สำนึกคุณเขาจะได้รับรู้รับทราบว่าเขาต้องการแบบนั้น เพราะเขาไม่ได้แยกแยะว่าภาพหรือความจริงเป็นของใคร เขาเพียงรับรู้ความรู้สึกของคุณเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะทำให้คุณใช้จิตใต้สำนึกได้อย่างดีเยี่ยม คุณจงใช้พลังของจิตใต้สำนึกนี้ เนรมิตชีวิตคุณได้ด้วยใจที่คุณปรารถนา เมื่อคุณรู้การทำงานสรุปก็คือ คุณจงคิด พูด และทำในสิ่งที่คุณปรารถนา หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่คุณไม่ปรารถนา เช่น ฉันทำไม่ได้ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันไม่ต้องการ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จิตใต้สำนึกเขาประทับประทาบอยู่ตลอดเวลา หลีกเลี่ยงคำพูดที่ไม่เอื้อ เพราะจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงใคร เรื่องราวของใคร จงใส่ด้วยคำพูดที่มีพลัง ด้วยรักและห่วงใยนะคะ ขอให้คุณสนุกกับการใช้พลังจิตใต้สำนึก Power of your subconscious mind ค่ะ และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ